สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับ KSL RidingSkill นะครับ ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ ก็มาพูดคุยกันดีกว่าวันนี้เป็นคลิปของการพูดคุยกัน เพราะว่าจำได้ว่ามีติดค้างคอนเทนต์หนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ติดตาม YouTube ต้องขอบคุณมากสำหรับการแนะนำนะครับ เพราะว่า เราเคยได้ทำเรื่องของหมวกกันน็อกในแต่ละประเภทสำหรับคนที่ ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วนะครับ ว่าหมวกกันน็อกมีกี่แบบบ้าง แล้วก็ในแต่ละแบบเนี่ยมันเหมาะสมกับการใช้งานอย่างไร มีคนเข้ามาดูหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ มีคนแนะนำนะครับ ท่านหนึ่งแนะนำมาว่า ให้ช่วยทำเรื่องของถุงมือให้ด้วย เพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ขับขี่สำหรับไบเกอร์สำหรับคนที่ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ย ต้องมีนะครับของมันต้องมีคู่กันเลยแหละนะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าถุงมือเนี่ยมันกลายเป็นอีกส่วนสำคัญหนึ่งที่ทำให้การขี่รถ มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เนี่ยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในด้านใดบ้างในเรื่องของ หนึ่งที่ได้แหละมันได้ภาพลักษณ์มันได้ความเท่นะมันใส่ถุงมือขี่แล้วมันดูทะมัดทะแมงมันดูเป็น biker ตัวจริงอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็แต่จุดประสงค์จริงๆนะครับของการใส่ถุงมือขี่รถนะครับก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละเพราะว่ามันก็คือตัวที่มาสวมทับมือมาป้องกันมือเรานั่นเองนะครับป้องกันจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือป้องกันจาก เหงื่อก่อนนะครับยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องของอุบัติเหตุนะ เหงื่อก่อนเลยเพราะว่าประเทศไทยก็เมืองร้อนเนาะอย่างที่เราทราบกันดีเวลาขี่รถโดยเฉพาะช่วงกลางวันเนี่ยนะครับถ้าเกิดฝ่ามือเรามันมีเหงื่อแล้วก็ไปจับ grip ของ handlebar ที่มันคันนี้ handlebar ของรถมอเตอร์ไซค์เนาะมันก็ทำมาจากยางจากพลาสติกเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่ามีอาการลื่นแล้วก็การควบคุมรถมันก็อาจจะเสียไปนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งของอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ป้องกันก็คือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับถุงมือเนี่ยมันก็จะมีส่วนป้องกัน นะครับทำให้เราบาดเจ็บน้อยลงผ่อนหนักเป็นเบาเหมือนเครื่องแต่งตัวเหมือนเครื่องป้องกันทุกอย่างของรถจักรยานยนต์นั่นเองนะครับมันไม่ได้กันได้ 100% นะครับมันแค่ผ่อนหนักเป็นเบาเท่านั้นเองนะครับเอาละอันนี้ก็มาดูถุงมือที่ผม นำมาวันนี้ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับก็แบ่งเป็นประเภทของการใช้งานเท่าที่ผมมีใช้อยู่ตอนนี้นะ คืออันนี้สารภาพตรงๆว่าที่ล่าช้าไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มันยังไม่ครบลายมันยังไม่ครบ ความตั้งใจที่ผมอยากจะเอามานำเสนอนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับถุงมือที่ ผมใช้อยู่ มีอะไรบ้างแล้วก็ใช้สำหรับการ ขี่รถอะไรในสถานการณ์แบบไหนบ้างนะครับก็มาเริ่มจากตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือถุงมือ แบบวิบากนะครับถุงมือวิบากซึ่ง ผมใช้บ่อยแหละทั้งแข่งทั้งทดสอบรถนะครับฝึกซ้อมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นถุงมือที่ ทำจากผ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ทำจากผ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนี่ก็คือเป็น Fox Dirt Pow นะครับ ทำไมถึงเป็นผ้าเพราะว่าขี่วิบากเนี่ยความคล่องตัวต้องมาอันดับหนึ่งนะครับความคล่องตัวอันดับหนึ่งแล้วก็มันเรื่องของการสัมผัสกับ handlebar นะครับ สำคัญมากนะครับเรื่องของการสัมผัสกับ handlebar นะครับการสวมใส่นะครับก็จะ ใส่ได้ง่ายเพราะว่า ผ้าในแต่ละจุดเนี่ยก็จะออกแบบให้มันมีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงมีความ หนึบเหนียวสำหรับการจับนะครับฝ่ามือเนี่ยจะเป็นวัสดุที่จับได้กระชับหนึบแล้วก็ ไม่ลื่นเวลาที่ต้องลุยน้ำเปียกน้ำเพราะว่า วิบากเนี่ย ถ้าเป็น Enduro หรือ Motocross เนี่ย น่าจะรู้กันดีว่ามันขี่กันทุกสภาพโดยเฉพาะ Enduro เนี่ยยิ่งฝนตก ชอบมาก บางคนชอบลุยน้ำด้วยฉะนั้นถ้าเปียกแล้วเนี่ยมันจะต้องลื่นน้อยที่สุดนะครับตอนหลังก็จะมีการใส่นี่ไงที่ปลายนิ้วนะครับก็จะมีการใส่เป็นวัสดุประเภทกันลื่นเพื่อที่จะกริป มือเบรกและมือคลัตช์นะครับเพราะว่าวิบากนี้ก็จะใช้แค่2นิ้วนี่แหละในการบีบจับมือเบรกและมือคลัตช์นะครับส่วนฝ่ามือก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะเสริมหนาหน่อยเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ grip กับ handlebar นะครับที่เหลือก็จะง่ายๆแล้วก็รูระบายอากาศ จะมีระหว่างนิ้วด้วย นะครับ มีระหว่างนิ้ว เรื่องของการป้องกันนะครับก็จะมีเนี่ยตัวโลโก้ที่เห็นเป็นสีขาวนะโลโก้ที่เห็นเป็นสีขาวนี่จริงๆคือวัสดุประเภทยางนะครับ สวยงามด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการป้องกันได้นะครับ ระดับหนึ่งนะครับอาจจะกันกระแทกได้นิดหน่อยแต่ว่ากันถลอกได้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราล้มลงไปหรืออะไรเนี่ยแล้วหลังมือเราไปถูไปถลายเงี้ยไม่ถึงเนื้อถึงหนังเรานะครับมันจะป้องกันนะครับก็ใส่โลโก้แล้วก็ ส่วนมากแล้วจะทำเป็นเรื่องของการรัดข้อมือก็จะทำเป็น เวลโครนะครับเวลโครแบบนี้นะครับตีนตุ๊กแกนั่นแหละนะครับดึงให้มันใส่ได้ถอดง่ายหน่อยนะครับอันนี้เป็นแบบยอดนิยมรุ่นยอดนิยมสำหรับฝั่งวิบากนะครับก็จะมีความหนาประมาณนึงนะครับข้อมือก็จะมีความยืดหยุ่นได้นะครับใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่คือราคา หลักร้อยนะหลักร้อยแล้วก็มันจะมีอีกชนิดหนึ่งสำหรับคนที่ขี่วิบากนะครับก็คือประเภทที่ให้ความรู้สึกแบบ slim fit อ่ะ ก็คือเป็นผ้าชิ้นเดียวเลยนะครับหลังมือแล้วก็ฝ่ามือเลยนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะตัวนี้เป็น Leatt นะครับถุงมือ Leatt คู่นี้ทนมากผมใช้มาหลายปีแล้วก็ยังชอบที่จะใช้อยู่นะเพราะว่า ข้อดีก็คือสัมผัสของการสวมใส่เนี่ย มันใกล้เคียงมือเปล่าที่สุดแล้วนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้ต้องการการป้องกันที่เยอะแยะมากมายไม่ต้องการ ถุงมือที่แบบใช้ layer หรือส่วนประกอบที่มันจะแยกชิ้นในอนาคตได้ง่ายๆนะครับก็แนะนำให้เลือกประมาณนี้รุ่นประมาณนี้ฝ่ามือนะครับฝ่ามือก็จะเป็นแบบบางๆเลยอะถ้าเทียบนะเนี่ยฟ็อกตัวนี้ เนื้อผ้ามันจะหนากว่าแต่ Leatt เนี่ยจะเป็นผ้าบางๆแต่ grip เหมือนกันแล้วก็คุณสมบัติในการกันลื่นเนี่ยทำได้ดีพอๆกันนะครับจะเห็นว่าอันนี้หลุดไปบ้างแล้วนะผมใช้มานานมากละเอียดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นแถบยางซิลิโคนนะครับเอาไว้ grip กับ handlebar นะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับตรงนี้จะเห็นชัดนะครับว่ามีการเสริมนะครับในส่วนของการชนเข้ากับตัวปลอกแฮนด์นะครับ ที่ต่างกันเยอะๆเลยคือหลังมือนะครับหลังมือ ของ Leatt เนี่ยจะไม่มีวัสดุป้องกันใดเลยคือจะเป็นผ้าชิ้นเดียวนะครับผ้าชิ้นเดียวตัดตามแบบเลยนะครับตัวนี้ระบายอากาศดีมากแล้วก็การรั้งของผ้าก็จะไม่มีไงมันจะเหมือนมือเปล่าจริงๆแล้วก็เวลาขี่เนี่ยลมมันจะปะทะระบายอากาศได้ดีแบบการใช้คล่องตัวมากแล้วก็อีกอันนึงที่ได้ประโยชน์จริงๆเลยคือ เวลาที่เราต้องสอดมือเข้าไปในกระเป๋า เพื่อหยิบของ เนี่ยถุงมือแบบเนี้ยแบบที่ไม่มีไอตัวแปะๆอะไรไว้ข้างหลังมือเนี่ยโอ้มันคล่องมากมันใช้ได้เหมือนมือเปล่าจริงๆนะครับสอดมือเข้าไปหยิบของอะไรมันล้วงง่ายมากมันไม่ติดไงเพราะมันไม่หนานะครับน้ำหนักก็เบากว่าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงมือวิบากนะครับซึ่งจะนิยมใช้กันอยู่2แบบนะครับน่าจะมีหลายยี่ห้อนะที่ผลิตขายแต่ส่วนมากนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ ไอ้รุ่นที่แบบไม่มีอะไรมาแปะเนี่ยแบบผ้าผืนเดียวเนี่ยแพงกว่าแบบนี้นะครับ <laughs> ลองดูแล้วแต่ยี่ห้อก็จะออกแบบแล้วก็ตั้งราคากันมานะครับ อันนี้ออกแบบให้ถอดง่ายใส่ง่ายใช้แบบข้อมือสั้นนะครับเพราะว่าต้องการความคล่องตัวของข้อมือสูงนะครับกับการขี่รถแบบวิบากนั่นเองนะเวลาถอดก็นี่แหละ ผมก็จะดึงนิ้วก่อนนะครับดึงนิ้วแล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับจะไม่ดึงกลับด้านออกมานะเพราะว่าโอ้โห จะใส่อีกทีนี่ต้องมาดึงออกทีละนิ้วเนี่ย <laughs> เสียเวลาพอสมควรนะครับ อ่ะมาต่อกันนะมาต่อกันที่ การขี่แบบ touring แบบในชีวิตประจำวันก็ได้ คือขี่รถทั่วไป on road street bike นะครับ อย่างใครที่ติดตามงานกันอยู่ก็น่าจะเห็นเรื่องของการเดินทางออกทริปท่องเที่ยวนะครับของผมเองกับเพื่อนๆคู่นี้ผมจะใช้บ่อยมากนะครับก็คือจะเป็น spidi นะครับตัวนี้เป็น spidi ซึ่ง จะเป็นวัสดุส่วนใหญ่จะเป็นผ้านะ จะเป็นผ้า แล้วก็ไม่ใช่ผ้าแบบเดียวด้วยมีหลายแบบนะ ในถุงมือข้างนึงเนี่ยจะมี หลายวัสดุมากๆที่ประกอบกันซึ่งแต่ละวัสดุของผ้าแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวลองสวมให้ดูนะครับ ถุงมือสำหรับการขี่แบบ on road นะครับขี่แบบ touring นี้ก็จะ คล้ายๆกันก็คือจะคล้ายๆกับวิบากแหละก็คือว่าเวลาเราขี่เราจะต้องสวมเสื้อแขนยาวใช่ไหมอันนี้ข้อมือเนี่ยก็จะไม่ยาวมากนะอันนี้แบบปิด แค่ข้อมือนะจะปิดแค่ข้อมือนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นถุงมือเขาเรียกว่าข้อสั้นนั่นแหละนะครับ นี้ส่วนป้องกันมีอะไรบ้างนะก็จะมีตรงนี้นี่ป้องกันกระดูกด้านหลังมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นนี้ รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติก ส่วนตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็น วัสดุที่แตกต่างกันข้อมือนี้ก็จะยืดหยุ่นได้นิดหนึ่งเวลาที่ใส่สวมเข้าไปมันก็จะยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็รัดแบบเวลโครนะครับแบบเวลโครเหมือนกัน นะ ติดตุ๊กแก นะครับ นี่ตรงนี้ชัดฝ่ามือ แทบจะทุกคู่ของถุงมือที่ใช้แบบ on-road นะครับ จุดนี้คือจุดที่จะมีการเสริมนะครับเสริมการป้องกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่ล้มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไถลด้วยการเอาคว่ำหน้าใช่ไหมถ้าเราคว่ำหน้าเนี่ยมือมันจะไถลกับพื้นไถลกับพื้นไปอย่างงี้ตืดไปอย่างงี้นี่เป็นพื้นนะมันก็ไถลตืดไปส่วนมากตรงเนี้ยจะบาดเจ็บ นะครับจะบาดเจ็บจากการถลอกเสียดสีนะครับที่เหลือก็จะเป็นนี่ ที่ฝ่ามือเนี่ยเขาก็จะ แบ่งเป็นแต่ละชิ้นอันนี้คือผ้าแบบเดียวกันนะแต่ว่ามีการเสริมความหนาเสริมความหนาตรงไหนตรงแนวที่จับ handlebar นะครับจับ grip นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราจับ grip ใช่ไหมนี่คือแนวที่เราจับ grip handlebar นะครับเขาก็จะเสริมความหนาตรงนี้มาให้นะครับเพราะว่า ถือนานๆนี่ด้านเหมือนกันนะแฮนด์ต่อให้ขี่ถนนก็ตาม <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันลื่น ธรรมดานี่อีกจุดหนึ่งนะคล้ายๆกันคล้ายๆกัน ฝ่าตรงสันมือกับตรงข้างๆเนี่ยนิ้วก้อยเนี่ยอันนี้ก็ถูบ่อยจริงอ่ะบาดเจ็บบ่อยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับบนแต่ละนิ้วนี่ก็จะมียางลากตามความยาวเลยแต่ปลายนิ้วไม่มีอะไรนะปลายนิ้วก็จะเปิดนิดนึงวัสดุด้านบนเนี่ยจะเป็นผ้าที่มีการระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ส่วนมากแล้วหลังนิ้วโป้งตรงนี้เขาจะออกแบบให้มันเป็นผ้าที่มันยืดได้มีความยืดหยุ่นเพราะว่าเวลาที่เราจับแฮนด์จะได้ไม่เมื่อยนะเพราะว่านิ้วมันต้องเกี่ยวตลอดเวลาเนาะนะประมาณนี้นะครับสำหรับ on-road แบบสบายๆด้วยวัสดุที่เป็นผ้าซะส่วนใหญ่ ตัวนี้ผมใช้นานมากใช้จนแบบโอ้โหรู้สึกคล่องแล้วก็สบายจริงเขาใส่สบายสบายจริงๆแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเลยเท่าที่ผมเห็น The Shop รู้สึกลดตอนลดราคาจะเหลืออยู่แค่690 บาทเท่านั้นเองเนี่ยผมซื้อมาเก็บไว้2คู่เลยนะครับใช้ไปไหนไปกันซึ่งก็ถามว่าเรื่องการใช้งานทางด้านความสะดวกสบายเนี่ยให้คะแนนได้สูงมากแต่มันจะมีข้อด้อยนะครับข้อจำกัดก็คือเรื่องของการ protect ป้องกันเพราะอย่าลืมว่าการขี่บนถนน on road เนี่ยความเร็วเป็นร้อยนะครับ ถ้ามีอุบัติเหตุใดเกิดขึ้นก็ตาม แล้วมือเราไถลไปบนพื้นเนี่ย ผ้าเนี่ย มันจะป้องกันได้ค่อนข้างจะน้อยอันนี้ต้องแลกนะคือได้ความสะดวกในการสวมใส่แล้วก็หยิบจับอะไรต่างๆขยับนิ้วขยับมือได้ง่ายแต่พอเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยผ้าเนี่ยมันขาดง่ายพูดง่ายๆขาดง่ายกว่าหนังนะครับส่วนท่านที่รู้สึกว่าเอ๊ะขี่รถที่ขี่เนี่ยมันเป็นรถเร็วรถความเร็วสูงเป็นบิ๊กไบค์อะไรประมาณนั้นนะครับต้องการการป้องกันที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งก็แนะนำตัวนี้นะครับตัวต่อมานะครับเนี่ยจะให้ดูนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น นี่เลยครับ Bering นะครับ เป็นถุงมือนะครับถุงมือถ้าดูทรงแล้วมันทรงเดียวกันเห็นปะ มันเป็นทรงเดียวกันแต่วัสดุไม่เหมือนกันนะครับคือตัวนี้จะเป็นหนังนะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นหนังเข้ามาแล้ว นี่สังเกตดูฝ่ามือนะครับจะเป็นหนังนะครับแล้วก็ส่วนโปรเทคป้องกันก็จะไม่เหมือนละนะครับแต่การสวมใส่จะคล้ายกันนะครับก็คือจะเป็นเวลโคตรงข้อมือนะครับแล้วก็ที่ตรงข้อมือวัสดุข้อมือก็จะยืดได้นิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Bering นะครับ Bering เป็นของ แบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับ ถ้ารู้จักหมวกกันน็อก Shark ก็จะบอกว่ามันก็จะเป็นบริษัทในเครือกันนั่นเองนะครับคนละแบรนด์เท่านั้นเองตัวนี้จะทำพวกชุดสำหรับขับขี่พวกนี่แหละถุงมือชุดเสื้อแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้นะครับสัญลักษณ์เป็นโลโก้หมีนะครับ ติดเวลโครนะครับที่ ข้อมือเรียบร้อยปุ๊บก็แล้วแต่เลือกได้เลยตามความกระชับถนัดจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าตรงฝ่ามือทั้งหมดเนี่ย มันคือหนังแล้วครับไม่ใช่ผ้าแล้วนะคือหนังแล้วแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะตัวหนังสือนี่ก็เป็นวัสดุที่แบบเอาไว้สำหรับเกี่ยวมือเบรกมือคลัตช์นะครับ หนังเนี่ยความรู้สึกสัมผัสมันจะไม่เหมือนผ้านะครับมันจะสัมผัสน้อยกว่าแต่ข้อดีคือเวลาที่อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันโปรเทค เราได้มากกว่าจากความคุณสมบัติของหนังที่ มันขาดได้ยากมันมีความหนาความเหนียวในตัวมันนะครับซึ่งก็มีการเสริมนะครับฝ่ามือนะตามด้ายแดงนี่เลยตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับซอกของนิ้วโป้งนิ้วชี้เลยขยายออกมาจนถึงสันมือนะครับตัวนี้จะเสริมความหนามา เพื่อรองรับจุดที่บาดเจ็บบ่อยแบบที่บอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งด้านนอกของนิ้วก็ไม่มีเสริมอะไรเพราะว่าจริงๆก็คือเต็มนิ้วเนี่ยมันคือหนังอยู่แล้วนะครับนิ้วก้อย นะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็จะเป็นผ้านะครับช่วงด้านข้างนิ้วด้านข้างนิ้วนี่ก็จะเป็นผ้านะครับเพื่อการระบายอากาศบ้างนะบ้างเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ใส่ถุงมือที่เป็นวัสดุหนังก็คือลมมันผ่านได้ยากนะครับลมแทบไม่ผ่านเลยอับลมก็ได้ว่างั้นนะครับคือมันจะร้อนประมาณนึงนะครับเวลาใส่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเวลาขยับข้อนิ้วนะครับก็จะมีเห็นไหมหนังเป็นตัวหยุ่นตัวแบบงอๆได้หน่อยนี่ยืดหยุ่นยืดหยุ่นนะครับ ด้านหลังมือมาดูเรื่องการป้องกันนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหมตัวนี้จะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนแล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ <laughs> นะครับหลังมือนี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับเย็บโดยที่ต่อกับหนังเอาไว้แล้วก็ นี่เขาออกเป็นเหมือนท่ออากาศเนี่ยตัวยางด้านบนนิ้วเนี่ยเวลาเราจับแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเหมือนมีรู ให้อากาศผ่านเข้าไป สู่หลังมือได้บ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นหนังเพียวเนี่ยมันลมมันไม่ผ่านนะครับก็ต้องมีการใส่อุปกรณ์พวกเนี้ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ลมมันหาช่องให้ลมมันผ่านเข้าไปในมือได้นะครับ แล้วครับส่วนหลังมือก็จะมีการนี่อันนี้ก็จะเสริมส่วนมากที่เขาจะเสริมเขาจะเสริมตามข้อนิ้ว ถ้าล้มแล้วส่วนมากมันจะบาดเจ็บตามเนี้ยตามข้อนิ้วนะครับแต่ละนิ้วนะครับ ข้อดีก็คือป้องกัน การบาดเจ็บได้ดีกว่าถุงมือแบบผ้า นะครับซึ่งก็ต้องยอมเสียในเรื่องของความสะดวกสบายในการขยับ นิ้วขยับมือเพราะว่าถ้าเป็นผ้าเนี่ยมันจะขยับได้สบายได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นหนังเนี่ยมันจะค่อนข้างจะคงรูปนะครับค่อนข้างจะคงรูปแล้วก็เรื่องของ เหงื่อเรื่องของความร้อนอุณหภูมิอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ผมก็เลือกใช้ตัวนี้นะเป็นตัวหลักในการขี่แบบ Touring on Road นะครับ แล้วก็ ถ้าสภาพอากาศนะครับถ้าสภาพอากาศ ดูแล้วน่าจะมีฝนตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมก็จะพก ถุงมือที่เป็นแบบผ้าติดรถไปด้วย เพราะว่าหนังเนี่ยมันซักไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเจอฝนขี่ไปแล้วเปียกฝนอะไรบ่อยๆเนี่ยมันก็ พอเราทิ้งไว้แห้งอ่ะถ้าเราดูแลไปได้ไม่ดีเก็บไม่ดีนะมันจะกรอบแตกแล้วก็เสียหายนะครับอายุก็จะสั้นฉะนั้นถ้าเกิดต้องขี่ลุยฝนนะ ผมก็จะมีถุงมือตัวเนี้ยสำรองติดไปนะครับใช้แบบผ้ามันเปียกแล้วมันก็แห้งแล้วไม่มีอะไรก็ใช้ต่อได้ผมเคยขี่ตั้งแต่กรุงเทพยันหาดใหญ่หาดใหญ่ยันกรุงเทพนะครับเปียกแล้วแห้งแห้งแล้วเปียกนะครับยังใช้อยู่เลยครับทุกวันนี้นะครับรุ่นนี้นะของ spidi นี้นะครับ ก็เรียกว่าให้ใช้ให้ถูกงานนะครับตอนนี้ก็เริ่มคุ้นมือกับตัวนี้แล้วนะครับ bering ตัวนี้แล้วนะครับราคานะครับราคาของถุงมือ ก็มาจากวัสดุด้วยแหละนะครับถ้าเป็นถุงมือผ้าที่ผมบอกไปนะครับก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ หลักร้อยไปจนถึงพันกว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นหนังแล้วนี่มีคาร์บอนเสริมเข้ามาด้วยเนี่ยตัวนี้ราคามันก็จะดีดขึ้นไปนะครับก็จะประมาณพันไปปลายไปจนถึง 2,000 กว่าๆนะครับก็มีแพงกว่านั้นก็มีนะครับเลือกใช้กันดูนะครับอันนี้เอามาดูให้เป็นตัวอย่างเฉยๆของที่ผมใช้อยู่นะครับเอาล่ะอันนี้คือเป็นถุงมือสำหรับ biker ยอดนิยมเลยแหละนะครับที่น่าจะเลือกไว้ใช้กัน ส่วนคนที่จะใช้เฉพาะทางสำหรับการขี่อีกแบบหนึ่งซึ่งถือเป็นที่สุดของเลเวลการป้องกันนะครับก็คือจะเป็นถุงมือสำหรับการขี่ แบบ racing นะครับขี่ในสนามนะครับตัวนี้ผม เพิ่งได้มาใหม่เลยแทนตัวเก่าตัวเก่าใช้นานมากแล้วก็อย่างที่บอกคือพอเราใช้หนังที่มันมีอายุงานแล้วเนี่ย แล้วไปลุยฝน เจอไปฝนเดียวกลับมานะครับเรียบร้อยเลยครับฝ่ามือไปก่อนนะครับชิ้นส่วนอื่นไม่เป็นไรมากมายแต่ฝ่ามือจะไปก่อนเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราขยับจับอยู่ตลอดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถุงมืออีก เลเวลหนึ่งเรียกว่า top level ของการ protect ของการป้องกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับถุงมือเพื่อการขี่แบบ racing นะครับสังเกตว่ามันโอ้โหอลังการมาก แต่ว่าถ้าแยก layer จริงๆนะเอาจริงๆนะมันก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าข้อมือมันยาวกว่านะครับข้อมือมันยาวกว่าทำไมถึงต้องทำข้อมือยาวกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ขี่ในสนาม แบบสนามแข่งเนี่ยนะเราก็ต้องใส่ racing suit ใช่ไหมซึ่ง racing suit มันเป็นชุดหนังนะครับแล้วก็แขนเสื้อของ racing suit มันก็จะคุมมาประมาณข้อมือนี่เลย แล้วเวลาที่เราใส่เนี่ย ไอตัวถุงมือเนี่ยคอยาวเนี่ยมันจะไปสวมทับ นะครับกับ ชุดหนังอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณว่าเพื่อให้มันต่อเนื่องกันในเรื่องของการป้องกันจากชุดหนังก็มาถึงข้อมือได้เลยนะครับอ่ะ เรื่องของการป้องกัน มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับถุงมือที่เวอร์วังอลังคู่นี้นะครับก็คือเรื่องแค่เอาแค่ใส่นะมันล็อกถึง3ชั้นนะที่ข้อมือนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าล็อกอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับแหวกมาปุ๊บ ก็ ส่วนมากแล้วที่ตัวข้อมือเขาจะทำเป็นวัสดุที่มันเหมือนเดิมนะมีความยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะครับเพื่อที่ให้สอดมือเข้าไปได้กระชับเพราะว่าส่วนแคบสุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้นะ ปึ๊บเดี๋ยวใส่เลยแล้วกัน สวมเข้าไปปึ๊บ นะแล้วก็ดึง ใช้วิธีดึง ดึงบนดึงล่างค่อยๆดึงขยับนิ้วเข้าไป อึ๊บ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  โอเคนะครับนี่อันนี้คือสวมเข้ามาแล้วทั้งมือนะครับนิ้วขยับได้หมดแล้วนะครับ อันนี้มาดูเรื่องของการล็อก เรื่องของการรัดให้มันแน่นให้มันไม่หลุดอ่ะเพราะว่าความเร็วมันสูงเวลาเราขี่ในสนามเนี่ยความเร็วมันสูงไอ้ความเร็วเนี่ยมันทำให้เกิดแรงเหวี่ยงและแรงเหวี่ยงเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างที่อยู่กับตัวคนเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนปลายของอวัยวะอย่างเช่นศีรษะมือและเท้าเนี่ยมันจะหลุดกระเด็นออกไปได้ง่ายมากถ้าเรารัดได้ไม่แน่นพอนะครับฉะนั้นถุงมือแบบ racing เนี่ยมันจึงจำเป็นจะต้องมีการรัดที่แน่นหนานะครับอย่างคู่นี้ มีถึง3ชั้นนะครับอ่ะมาดูก่อนเริ่มจากตัวนี้ครับ นี่ครับ รัดให้ข้อครับอันแรกรัดข้อให้แน่นเลย นะครับดึงให้แน่นกระชับปุ๊บแล้วก็ติดเวลโครเข้าไปปึ้งนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้ใช่ไหมมันจะต่อกับชุดหนังใช่ไหมครับเนี่ยชุดหนังปลายชุดหนังมันจะสอดเข้าไปในนี้ใช่ไหมปุ๊บเราก็ ใช้ตัวเนี้ย มันจะมี1มี2นะครับ2ชิ้นนะครับก็ต้องรัด1แปะเข้าไปก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะดึง นะตรงนี้มันยืดได้ด้วยเห็นปะ ดึงให้มันแน่น ฟึบทับมาอีกทีเนี่ย3ชั้นนะครับรัดที3ชั้นคือแบบให้มันแนบกับชุดหนังไปเลยอ่ะเอาให้มันเหมือนต่อเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยมันจะได้มั่นใจว่าอยู่แน่นอนไม่หลุดไม่ดิ้นไม่ลื่นไม่ถลายเวลาที่มันกระแทกเวลาที่ล้ม ตกจากรถไปอะไรประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกเป็นไงเนี่ยเหรอเวลาใส่แล้ว เหมือนโรโบคอปเลยเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเหมือนมือหุ่นยนต์อ่ะคือมันหนามันหนามันใหญ่ดูนี่ฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือนี่หนังล้วนนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นคาร์บอน ที่สันมือเห็นไหมมันจะเสริมกันไปเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้นะครับไอตัวที่เป็นผ้ามันก็จะเอาผ้ามาเสริมตัวที่เป็นหนังก็จะมีหนังเสริมแต่ตัวที่ใช้สำหรับการแข่งเนี่ยจะเป็นวัสดุที่แข็งกว่า แล้วก็ป้องกัน การไถลที่ความเร็วสูงได้มากกว่า นั่นก็คือคาร์บอนนะครับนี่คาร์บอนไฟเบอร์เป็นแผ่นเลยนะครับเสริมมากับตัวแผ่น Kevlar ตัวนี้นะครับส่วน grip ฝ่ามือดูเอาเหอะ สีที่แตกต่างกันหมายถึงวัสดุที่ใช้ทำที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นในถุงมือหนึ่งข้างเนี่ยโอ้โหมันใช้ material มันใช้วัสดุที่ต่างกันเป็น10นะครับ นี่เป็นคำตอบว่าทำไมมันถึงแพงนักหนาไอ้ถุงมือพวกนี้นะถุงมือการขับรถเนี่ยนะครับตัวนี้ไว้จับ grip อย่างหนึ่งตัวนี้ไว้ grip อย่างหนึ่งตัวนี้ไว้ grip อย่างหนึ่งตัวนี้ไว้ป้องกันอย่างหนึ่งนะครับ ดูหลังมือครับ ดูหลังมือครับนี่ก็จะเป็นชิ้นที่ป้องกัน หนาและใหญ่กว่าแบบ on-road มากๆนะครับดูคล้ายๆกันแต่หนาและใหญ่รวมถึง หนังที่เลือกใช้นะครับอาจจะเป็นก็จะมีตั้งแต่หนังวัวหนังแกะหนังจิ้งโจ้อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับนี้ก็จะมีเรื่องของการป้องกันเห็นไหมนี่คือป้องกันข้อนิ้วนะครับป้องกันข้อนิ้วแต่ก็จะมีตัวสีจุดสีขาวนี้ก็จะยืดหยุ่นนะออกแบบให้ยืดหยุ่นได้นะครับ ขยับนิ้วทิศทางในการขยับก็ให้ได้แค่กำบีบแค่นั้นนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนี่ อันนี้มันเป็นดีไซน์ที่เริ่มมามีในยุค 2000 แล้วนะครับเหมือนมาล็อกเอาไว้ไม่ให้นิ้วก้อยมันกางออกไปผมก็ไม่รู้เหตุผลจริงๆนะแต่ผมเดาเอาว่าคือ2นิ้วเนี่ยมันไม่ได้แยกกันใช้ เวลากำเวลาจับแฮนด์ใช่ไหมมันก็จะ grip ไปแบบนี้เราใช้เขาจะใช้กันทีก็คือ2นิ้ว ในการบีบเบรก บางคนก็ใช้นิ้วเดียวหรือไม่ก็ใช้2นิ้วช่วยกันนะครับแต่ว่าไอ้2นิ้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะมัน grip แฮนด์เอาไว้นะครับมันจับแฮนด์เอาไว้ฉะนั้นมันก็เลยเขาก็เลยให้มันอยู่ด้วยกันและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ มันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับนิ้วก้อยบางอย่างที่ทำให้ อยู่กับนิ้วกลางน่าจะปลอดภัยกว่าอย่างเช่นเรื่องของการเหวี่ยงการกางออกไปแล้วก็ไปโดนเข้ากับตัวนั้นตัวนี้จะทำให้บาดเจ็บนะครับน่าจะอันนี้ผมคาดเดานะยังไม่ถึงขั้นนั้น <laughs> ผมยังไม่ถึงขั้นนั้น และความรู้สึกสัมผัส น้อยที่สุดในบรรดาถุงมือที่มีทั้งหมด นะตอนนี้ฉะนั้นมันไม่ได้เหมาะกับการจะเอาไปใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับหรือแม้แต่การขับขี่ทางไกลอย่างเช่น Big Bike Touring อะไรเงี้ยคือถ้าคุณไม่แบบขี่เสี่ยงจริงๆหรือแบบใช้รถที่มีความเร็วสูงมากจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย จะบอกว่าให้ความคล่องตัวน้อยแล้วก็ไม่ได้สะดวกสบายนักเวลาที่เราจะต้อง จอดรถเพื่อ ควักแบงค์หรือบัตรเครดิตเพื่อเติมน้ำมัน <laughs> แวะพักกลางทางแล้วเราถอดออกเพื่อที่จะเข้าไปนั่งดื่มเครื่องดื่มในคาเฟ่อะไรเงี้ยมันไม่สะดวกมันไม่คล่องนะมันไม่เหมือนตัวที่เป็นถุงมือแบบข้อสั้นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เฉพาะงานเฉพาะทางสำหรับการขี่แบบ racing ในสนามนะครับและราคาของเขาก็ถีบตัวสูงจากกลุ่มที่มีข้างล่างทั้งหมดเยอะมากบอกเลย สตาร์ทที่ เอาแบบยี่ห้อแบบสากลหน่อยนะ ผมเห็นสตาร์ทที่ครึ่งหมื่น5,000 กว่าไปจนถึงเกินหมื่นนะครับสำหรับถุงมือแบบ racing นะครับก็ วัสดุ ก็เป็นเกรดคุณภาพสูง แล้วก็การออกแบบการตัดเย็บอะไรต่างๆ มันก็สำหรับการใช้กับทุกอย่างที่ อยู่ในระดับ top end นะครับก็คือการแข่งขันในสนามนั่นเองนะครับฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีกันทุกคน หรือไม่จำเป็นต้องมีทุกคนนะถุงมือแบบนี้เอาละครับก็ใช้เวลากันมาพอสมควรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ บทสรุปในเรื่องของถุงมือนะครับที่ผม รวบรวมเอามานำเสนอกัน แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการเลือกใช้นะครับของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงานหรือเป็นกิจกรรมยามว่างก็แล้วแต่นะครับสำคัญที่สุดคือการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดทุกครั้งก่อนที่จะขับขี่นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับความปรารถนาดีสำหรับทุกท่านเช่นเคยนะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากผู้ชมที่แนะนำคอนเทนต์นี้ให้เราได้ทำเอามาฝากกันนะครับ มีอะไรจะเพิ่มเติมแนะนำชี้แนะนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ใกล้จะ 20,000 sub แหละอยากฉลอง 20,000 sub เต็มทีแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้วปริมๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลย แล้วก็คอนเทนต์ดีๆ อาจจะมีมาจากความคิดเห็นของท่านนะครับ สื่อสารกันได้กับเรา KSL RidingSkill ทั้งในส่วนของ YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเป๊ะๆเลย วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากๆที่รับชม สวัสดีครับ